นี่คือรายการ
สีสันเมืองไทย
ทุกคนต้อง
มีกินมีใช้
ใช้
นี่มีกินแล้วขนมหนุกงา
ขนมนก
ส่วนมีใช้ก็ต้องไปหาเอา <laughs> ข้างหน้า
ว้าว
สีสันเมืองไทย
คำรณคำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ คำรณคำรณมาแล้ว เสียงเจียแจ้วมาแล้วคำรณ คำรณคำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ
ฝรั่งงงเหมือนกันอะไรเนี่ยตอนนี้นะครับเราขี่ม้ามาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน มาที่วัดพระธาตุดอยกองมู ก็เจออิตาเลียน
Italian.
อ่าฮะ What's your name?
Yes. Danilo, my name.
Oh, how you do feel about แม่ฮ่องสอน
Yes, it's a very nice town.
Ah. Mm.
It's quiet. The lake is very, very nice. Uh, the food is good.
Mm.
Uh, it's nice town. Yes, I like it.
อ่าอ่าฝรั่งเวลาเขาเขาพอใจอะไรเขาจะส่ายหัวนะ <laughs> แต่ไทยพยักหน้านะ You want to ride the horse, my horse?
Now?
นะ
Now.
Yes. อ่ะอ่ะขี่เลยอืมอ่า ม้าอิตาลีนะครับ ร้องเหมือนม้าไทย Good luck.
Okay.
Thank you.
Yeah. อิตาลีไปแล้ว คราวนี้เราจะขึ้นไปวัด โอ้ นี่นะครับ พี่น้องเอกลักษณ์ของแม่ฮ่องสอนยามนี้เลยหน้าหนาวนี่ คือดอกไอ้นี่ครับ ดอกบัวตองนั้นบานเบ่งบึงตาดานี่ต้องไปดอยแม่อูคอห่างจากตัวเมืองไปประมาณสักชั่วโมงเศษๆก็เราไม่มีโอกาสไปก็นี่มันบานสะพรั่งอยู่ที่เชิงวัดพระธาตุดอยกองมูเอาละครับ จะทดจะทดสอบพลังม้าหนึ่งแรงม้าจะขึ้นไปได้ไหมเนี่ย ลองดูฮะ โอ้พอไหว นี่มาถึงขึ้นมาที่พระธาตุดอยกองมูครับ ก็มีสองพระธาตุเป็นสิ่งที่คนไทยและก็ชาวต่างชาติทั่วไปนะครับ เคารพบูชา นี่มีคาถาม้านะมีคน <laughs> ไปเดินเดินเดินวนไปหน่อยมามาจะไปหาเพื่อน อ่าหมูเฮาหมูเฮา
หมู่เฮาอ้าว
ถ่ายรูปนะจะถ่ายเป็นคลิปให้เขาก็ได้นะ
หนึ่งสองสาม
<laughs> มามีพลังเมื่อมาเจอพี่น้องหมู่เฮามาจากจังหวัดใดกะ
จ้า
เจียงใหม่
อันนี้มาจากเจียงใหม่เจ้า
เจียงใหม่เป็นเมืองที่มีมนต์พี่น้องทุกคนอยากมาเชียงใหม่ แม้อยู่ใกล้และอยู่ไกลเขาก็อยากมาเชียงใหม่แต่วันนี้มาแม่ฮ่องสอนเอ่ย <laughs> อ้าวยกมือไหว้พระธาตุกองมูหน่อยครับ นี่ นี่ชีวิตเราจะสูงส่งนะครับเพราะอยู่เหนือยอดเขา มีเขา มีเมฆมีหมอกมีสามหมอกถูกต้องไหมครับ
อ่า
หนึ่งหมอกฝนมีเรา หมอกฝนผ่านไปแล้วหมอกหนาวกำลังมา
อ่า
และที่จะมาอย่างน่ากลัวก็คือหมอกควัน
อ่า
เนาะ <laughs> พี เอ็ม สองจุดห้า
วันนี้วันนี้มาอย่างรวดเร็วมากับหมา
ไม่
อ่า
อ้าวเดี๋ยวเราพ
อ่ามากับหมา
ทีนี้โอ้มาเจอโลงศพ ม้ามาเจอโลงศพ ม้าก็เลยรู้ว่าชีวิตของเราไม่ยืนยาวแม่นก่อน อ่าแม่นแล้ว อ๋อมีศพไหม บนวัดพระธาตุกองมูเนี่ยนะครับใครอยากทำบุญเนี่ยได้เลย และอย่างหนึ่งนะทำบุญเพื่อช่วยคนไร้ญาติ คนไม่มีเงินมีทองเนี่ยครับ วัดเป็นที่พึ่งของคนเราได้แม่นก่อน <laughs> และนี่คือ
อันนี้ข้าวปุกงาค่ะ
ขนม อะไรนะ
ปุกงา ข้าวตำงา
ข้าวกำงาเป็นอาหารพื้นเมือง
ค่ะ อันนี้น้ำอ้อยค่ะ
อ่านี่นี่นี่
อ่า
นี่กี้กินขาดไปเขากินกับน้ำอ้อย
ค่ะ ค่ะ
เขา นะตำตำงามา
ค่ะ
คลุกกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวและข้าวก่ำ
ค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียวนะฮะ
ข้าวเหนียวค่ะ
นี่ เมื่อกี้ก็เห็นมีขายนี่คืออ่ะเนาะ
ตำ อืม ใช่ค่ะ
มาแม่ฮ่องสอนท่านท่านใจถึงแม่ฮ่องสอนท่านต้องได้กินข้าวเลยนะ
ค่ะ ข้าว ข้าวตำงานะคะ
ข้าวตำงา
ค่ะ <chuckles>
แล้วโรยด้วยน้ำอ้อย
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ ต้องกินคู่กันค่ะ
อ่า
<chuckles>
ทีนี้ทีนี้จะป้อนให้นะ
ค่ะ ลองกินดูค่ะ
อ่ะเอากินไม่ได้ติดแมส
กินเลยค่ะ <chuckles> ค่ะ
เอาเอากินเองแล้วกัน
กินเลยค่ะ
<laughs> เออเนาะ
<chuckles> ค่ะ
นี่คือของดีเมืองแม่ฮ่องสอนจำไว้เลยเนาะ
ค่ะค่ะ
โอ้ยมาผม
ลองชิมหน่อยนะคะ
มาล่วง
ชิมไหม?
เมื่อกี้ชิมแล้ว <laughs> ไออยากขี่ไหมล่ะ
ขี่สองคนสามคนได้
ได้ <laughs> คนมีบุญเท่านั้นจะได้ขี่ม้า <laughs> ว่าจะยกเซฟวัดไปอ่ะ เออตู้เซฟ เกรงใจพระไปก่อน อ๋อมาเจอเนน มาเจอเนนเนนที่วัดดอยกองมูน่ารักมากเลยเนนมีปัญหาไหมครับ มีไหม Oh no! ไม่มี มาที่นี่ได้เรียนหนังสือไหม กอไก่ถึงฮองนกฮูกได้เรียนเนาะ ถ้าเทียบชั้นเนี่ยมัธยมประถมเนน มีไหมชั้นชั้นอะไร เรียนนักธรรมเรียนธรรม
มีนักธรรมแล้วก็ อ่าปริยัติสามัญก็มีครับ
เนาะ สอนให้พวกเราเป็น เป็นคนดีนี่แหละส่วนมากเนนจะอยู่ตามดอยตามอะไรกันใช่ไหม สมมติว่าถ้าหนาว เราก็เขามีที่ อุ่นไอผิงให้นะครับแต่ว่าวันนี้อากาศมันไม่หนาวหรอกยังไม่หนาว ก็เลยร้อนไป <laughs> นี่ครับเขาเตรียมที่ไว้พร้อม <laughs> ไปแล้ว
ตอนเช้าหนาวไง
สามถุงร้อยถามถุงร้อย ลืมที่ท่า
ไม่ลืมค่ะกำลังรออยู่
โอ้ตายละ เพราะฉะนั้นผมผมได้เงินปลอมมาจากในเมือง หลบ หลบรถฮะผมปั๊ม ผมปั๊มเอง หมานหมานหมานเขาเรียกอะไรนะนี่เรียกอะไรนะฮะ
ขนมงา
มากินได้ไหม มากินได้เนี่ยครับขนม เป็นขนมประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เนาะ ขนมงามีงาดำ งาขาวหรืองาแดงไหม งาขาวฮะถูกมาผม วันนี้โชคดีได้กินงาเมืองแม่ฮ่องสอน
ค่ะ
เนาะ อันนี้มีมาช้านานละ
มีช้านานแล้วค่ะ
อันนี้คือปรับรูปแบบใหม่ให้ดูดี หรือเป็นอย่างนี้มาแล้ว
เป็นอย่างนี้มานานแล้วค่ะ
อืม
งาอบน้ำผึ้งเท่านั้นเองค่ะ
ก็น่ากินเนาะ
ค่ะ
เออเป็นอย่างนี้มานานแล้ว เป็นอะไรเป็นไม่ไม่ได้เป็นง่อยเนาะ
<laughs> บำรุงกระดูกกินเพื่อสุขภาพค่ะ
ถ้ามากินแล้วจะร้องฮีไหม ร้องฮีไหม
<laughs> ร้องอะไรก็ได้ค่ะ
<laughs> เอาเป็นไทยใหญ่ไหม
อ๋อเป็นคนพื้นเมืองค่ะ
อ่าร้องฮีหน่อย
<laughs>
นี่แม่ฮ่องสอนคุณเห็นไหมนี่ ผู้พิชิต หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โค้ง นะครับใครมาถึงนี่ก็หัวสั่นหัวคลอนไปห้าชั่วโมง แล้วก็นี่ตุ๊กตุ๊ก เนาะพี่มาขี่หน่อย นี่ตุ๊กตุ๊ก แม่ฮ่องสอน พี่ก็จะพานักท่องเที่ยวเนาะ
ครับผม
นักท่องเที่ยวขึ้นมา จากจากตีนดอยขึ้นมาบนนี้เท่าไหร่ครับ
ขึ้นลงถ้ามารอนักท่องเที่ยวก็เที่ยวด้วยก็สามร้อย
อ๋อถ้ารอนะ
ต่อเที่ยวนะฮะ
อ่า
ต่อเที่ยวคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเป็นคน สองคนสามคนก็คือต่อหนึ่งเที่ยว
พี่ไม่ได้โกงราคาเนาะ
ราคาปกติครับ ราคานี้มาตรฐานครับ ของแม่ฮ่องสอน
เออก็ยังดีที่มันยังเหลือ
อ่าฮะ
อ่าเดี๋ยววันหลังแต่งสีสันให้มันดูดีหน่อยเนาะ
อยากแต่งครับ
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
โอ้ตาย
จะเติมน้ำมันนี่เดี๋ยวนี้จะเติมน้ำมันยังลำบากเลยครับ
ผมได้มาห้าแสนเมื่อเช้าเอาพี่ไปยี่สิบ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ผมเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้วิ่งรถต้องสี่วันสามวันเติมมันรอบ
ประหยัด อ่าอ่าเดี๋ยวถามน้องหน่อยมาจากไหนครับ คิดถึงแม่ฮ่องสอนก็คือคิดถึงคนไกล
ค่ะ
เนาะ
ต้องถามแปดหกสี่ค่ะ
ต้องถามว่าวันนี้เศรษฐกิจมันย่ำแย่เริ่มฟื้นหรือยัง
ก็ดีขึ้นมานิดหนึ่งค่ะนิดเดียว
นิดเดียวนะ นิดเดียวก็ยังดีนะพี่นะ
ค่ะ
พี่ก็มีคนพี่มีแขกมาซื้อของเนาะ
ค่ะ
เอาละก็ขอให้เมืองแห่งมากเมืองที่มากมนต์เสน่ห์สามหมอกนี้จงรุ่งเรืองสืบไป
ค่ะขอมีคนเยอะๆค่ะขอมีคนเข้ามาเยอะๆค่ะโปรโมทให้เยอะๆ
ทั้งประเทศหวังใจอย่างนั้น
ค่ะ
แม้แต่ลุงตู่ก็หวัง
ค่ะลุงตู่ก็หวัง <laughs> เราก็หวัง
เอาฮีหน่อยดิ เอาฮีหน่อย
ยังไงอ่ะขี่มากันกล้วยน้ำมันแพงหรือยังไง
ใช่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 ขี่มาจากกรุงเทพ โชคดีนะ อันนี้เป็นแม่ค้าไทยใหญ่นะครับอันนี้ชุดไทยใหญ่ที่เราใส่ก็ไทยใหญ่
ใช่ค่ะ
หมวกก็ไทยใหญ่
ไทยใหญ่ค่ะเป็น
หมวกเขียนว่ายังไงเอาหมวกมาดูหน่อยครับ
หมวกค่ะเป็นของแม่ฮ่องสอนค่ะเคนบอกว่าแม่ฮ่องสอนค่ะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่เนาะอ่าเป็นไงลูกค้าหรือว่าคนนักท่องเที่ยวมีขึ้นมาไหม
มีอยู่ค่ะ
นะ
ค่ะมาเรื่อยๆค่ะ
สิ่งที่ม้าชื่นชอบ <laughs> ก็คือขนมอะไรนะฮะ
ขนมขนมงาค่ะ
ขนม
ค่ะข้าวหนุกงา
ข้าวอะไรนะ
ข้าวหนุกงา
ข้าวหนุกงาคือข้าว
ข้าวตำคุกงาค่ะเนี่ยค่ะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ่าเห็นไหมครับเมื่อกี้ซื้อไปแล้วที่ฟังบอกว่า
ค่ะอันนี้เป็นน้ำอ้อยค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำอ้อยถ้าชอบหวานก็กินกับน้ำอ้อย
นี่นะที่บอกมาแม่ฮ่องสอนถ้าถึงแม่ฮ่องสอนต้องมากินขนมหนุกงา
หนุกงาค่ะ
ตำงาเนี่ยนะ
ค่ะตำตำกับกับงาเนี่ยค่ะเอาข้าวมานึ่งเสร็จแล้วก็ข้าวกล้องสีดำอะค่ะแล้วก็นึ่งเสร็จแล้วก็ตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่งา
ว้าว
สีสันเมืองไทย
คำรนคำรนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรน คำรนคำรนมาแล้วเสียงเจ้ามาแล้วคำรน คำรนคำรนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรน